ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yes I KORN สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ โอเค และตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับ ID ก้อน ID หลักตัวนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาทำ quest รายวันในฉบับของสายฟรีแบบ 100%และสามารถเก็บเพชรตรงนี้ได้เยอะมากเลยนะครับทุกคน ใครที่อยากทำตามก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมในคลิปนี้แบบเต็มๆ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ เพราะตอนนี้เราจะทำให้ช่อง Yes I KORN ไปถึง 10,000 Subscribe ให้ได้นะครับ จากหลังบ้านของช่อง Yes I KORN กว่า 80%ที่เข้ามาดูในช่องนี้ยังไม่ได้กด Subscribe กันเลยนะครับ ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูในช่อง Yes I KORN กด Subscribe คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องนี้กันต่อไปนะครับ ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ Let's go เอาละทุกคนและตอนนี้โซนิกตัวนี้ก็พร้อมจะพาเราไปทำ quest รายวันแล้วนะครับ ซึ่งเพชรที่มีอยู่ 9,000 ตรงนี้เราก็ได้ซื้อตัวดำหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ เมื่อเราได้เข้าเกมไปที่เรียบร้อยสิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือการฟาร์มเศษของตัวละครที่เราต้องการนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งเราก็สามารถเข้าต่อสู้กับเพื่อนด้วยต่อสู้บอสตรงนี้ได้เลยนะฮะทุกคน โอเค และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในตู้แบบนี้แล้วนะครับทุกคน เมื่อเรามีเพื่อนที่สามารถท้าสู้ตรงนี้ครบถึง 6 คน เราก็สามารถไปท้าสู้ได้นะครับผมหากทีมของเราแข็งแกร่งก็สามารถไปลุยได้แบบตัวเดียวได้เลยนะฮะทุกคน เอาล่ะและสิ่งต่อไปที่เราต้องทำนั่นก็คือการไปที่ Quest House นั่นเองนะฮะทุกคน ใน Quest House ตรงนี้เราสามารถได้รับเพชรแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมใครที่เป็นสายฟรีก็อย่าพลาดที่จะทำ Quest House ตรงนี้นะฮะสิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือการรับ Quest เมื่อวานนะครับผมที่เราลืมรับนะครับ ต่อไปก็ทำการกดทำ quest ตรงนี้ โดยการท้าสู้กับบอสตรงนี้ได้เลยนะครับผม ซึ่งเราก็สามารถได้รับของรางวัลตามล่างแบบนี้ได้เลยนะฮะทุกคน โอเค และเราก็มารับของรางวัลตรงนี้ ก็จะมีเพชรให้กับเราถึง 50 เพชรเลยนะฮะทุกคน และต่อมาเมื่อเราเจอตัวละครที่มี Quest House แบบนี้ เราก็สามารถกดไปเลยนะครับเพื่อรับของรางวัลนะฮะทุกคน และต่อไปก็คือปาร์ตี้ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็เราสามารถเข้าร่วมปาร์ตี้ของเพื่อนๆของเราได้ และเราก็สามารถกดรับของรางวัลตรงนี้ เพื่อเราจะได้รับเพชรตรงนี้ได้นะฮะทุกคน แล้วในปาร์ตี้ตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปรับของขวัญตรงนี้นะฮะผมเพราะเราจะได้รับเพชรแบบโคตรเยอะมากเลยนะฮะโอเค เรามากดรับให้ครบถึง 5 ครั้งนะครับผมต่อวันมันสามารถได้รับถึง 5 ครั้งนะครับเอาล่ะเมื่อกี้เราไปรับปาร์ตี้ในบ้านของเพื่อนๆเราใช่ไหมครับและตอนนี้เรามาจัดปาร์ตี้กันต่อเลยนะครับโดยการแชร์ตรงนี้ให้เพื่อนๆเรานั้นสามารถได้รับของขวัญตรงนี้ หรือว่าได้รับเพชรแบบเยอะก็ได้นะครับทุกคนโอเคและกล่องที่2ก็ไปและกล่องที่ 3 ที่เราแชร์ไว้ก็คือกล่องสีม่วงตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่เราได้แชร์ตรงนี้ไปที่เรียบร้อย เราก็ไปแชร์ในส่วนของกิลด์ของเรา และก็กล่องสีม่วงตรงนี้เราสามารถแชร์ให้กับโลกได้เลยนะครับทุกคนหลังจากที่เราแชร์ไปที่เรียบร้อยเราก็ไปกดรับของรางวัลของตัวเองด้วยนะครับอย่าลืมเพราะว่ามันจะมีเพชรให้กับเราอีกด้วย และใน Quest House ในวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปที่เราต้องทำนั่นก็คือการไปที่กิลด์นั่นเองนะครับ เพราะว่าในกิลด์ตรงนี้เราสามารถรับภารกิจตรงนี้และทำภารกิจครบได้นะฮะทุกคน ต่อมาก็ทำการมอบเศษชิ้นส่วนให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมก็คือเพื่อนที่อยู่ในกิลด์เดียวกันนั่นเองนะฮะ แล้วก็อย่าลืมที่จะขอเศษตัวละครที่เราต้องการนะครับผมเพื่อนๆของเราใจดีนั้น เพื่อนของเราก็จะสามารถส่งเศษตัวละครที่เราต้องการได้นะครับทุกคนโอเค และต่อมาก็จะเป็นในกิลด์ตรงนี้เราก็สามารถได้รับเพชรแบบโคตรเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อวันตรงนี้เมื่อเราได้รับเพชรตรงนี้เราบอกเลยว่าเราสามารถดองเพชรแล้วก็ไปเก็บตัวดำได้แบบสบายๆเลยนะครับ และต่อมาก็จะเป็นในการสำรวจกิลด์ตรงนี้ เมื่อเราสำรวจกิลด์ตรงนี้เราก็จะได้รับเพชรถึง 15 เพชรตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน เมื่อเราไปท้าสู้กับโจรที่เราค้นหาไปเมื่อกี้ เราก็สามารถได้รับเพชรเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยในกล่องข้อความนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปรับละกัน และต่อไปก็จะเป็นในบอสกิลนั่นเองนะครับผมซึ่งในการท้าสู้กับบอสกิลณปัจจุบันตอนนี้ก็สามารถท้าสู้ได้ถึง 3 ครั้งต่อเนื่องเลยนะครับผมต่อวัน ซึ่งในบอสกิลตรงนี้ผมก็อาจจะเข้ามาต่อยแค่บางครั้งเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาในการท้าสู้กับบอสตรงนี้ และอีกบอสหนึ่งก็คือบอสต้านทานบุกรุกตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถไปท้าสู้ตรงนี้ได้นะครับผมทุกคนเมื่อเราท้าสู้เราก็สามารถได้รับเศษตรงนี้ แล้วก็ไปแลกของรางวัลเมื่อเราสามารถเปิดขุมทรัพย์ตรงนี้นะครับใครที่เป็นสายฟรีก็ต้องมารับของรางวัลตรงนี้ใช่ไหมครับทุกคนโดยการรับพลังงานนั่นเองนะครับผมและก็พลังงานตรงนี้อีกด้วยนะครับทุกคนโอเค ต่อไปเราก็ทำการเล่นในมินิเกมตรงนี้เพื่อรับของรางวัลแค่นิดเดียวเราก็ต้องรับนะผมใครที่เป็นสายฟรีนั้นก็ต้องทำ quest ตรงนี้ให้ครบนะครับโอเค เมื่อเราออกจากกิลด์เมื่อกี้ไปที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อไปที่เราต้องทำนั่นก็คือการไปท้าสู้กับบอสตรงนี้นั่นเองนะครับในศึกดวลไม่ว่าจะเป็นฝั่งฮีโร่หรือว่าฝั่งปีศาจเราก็สามารถไปท้าสู้ได้นะครับผม
A few moments later.
โอเคแล้วก็เรียบร้อยนะครับเราก็ได้ท้าสู้กับฝั่งฮีโร่แล้วก็ฝั่งปีศาจไปที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็สามารถไปรับของรางวัลตายนี้ได้เลยนะฮะทุกคน ซึ่งถ้าหากใครอยากได้รับเศษชิ้นส่วนของเศษสากลตรงนี้ เราก็สามารถไปท้าสู้บอสได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมโดยการใช้เพชรการแลกตั๋วตรงนี้ถึง 50 เพชรนะครับก็สามารถไปท้าสู้ได้นะครับผมใครที่เป็นสายฟรีเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับแล้วในการท้าสู้ในศึกดวลแบบนี้ เราก็สามารถเลือกในการท้าสู้ชิงชัยได้เลยนะครับผมต่อสัปดาห์มันก็สามารถท้าสู้ได้1ครั้งนะครับทุกคนและเราก็จะได้รับของรางวัลอีกด้วยนะฮะเอาล่ะและสิ่งต่อมาที่สายฟรีไม่ควรพลาดนั่นก็คือการท้าสู้ในศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขอเวลาไปท้าสู้ในโหมดตรงนี้กันก่อนนะครับ
3 days later.
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ท้าสู้ตรงนี้ถึง 10 ครั้งไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถมารับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับผมโดยการท้าสู้ตรงนี้ผมก็จะท้าสู้แค่ 10 ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับผมใครที่มีเวลาเยอะๆก็สามารถมาท้าสู้ตรงนี้ได้นะครับผมและหลังจากที่เราท้าสู้ตรงนี้ เราก็อย่าลืมไปซื้อเศษ core ตรงนี้หรือว่าเศษ soul ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเราจะสามารถเลือก core หรือว่า soul ให้กับตัวละครที่เป็น core skill ได้ นะครับผมอย่างตัวละครบอสจะเข้ามาในอีกไม่นานนี้นะครับแล้วในโหมดดวลสุดยอดตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถไปท้าสู้ได้นะครับมันก็จะมีของรางวัลให้กับเราด้วยแต่ผมก็จะเข้ามาบางวันเองนะครับในการท้าสู้กับศึกดวลสุดยอดตรงนี้นะครับเอาล่ะทุกคนและตอนนี้เพื่อนๆของเรานั้นก็พร้อมจะไปช่วยต่อสู้กับบอส G4 ตัวนี้แล้วนะครับทุกคนโดยในการท้าสู้บอสตรงนี้ผมจะกดแบบข้ามแบบรัวๆเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วในการท้าสู้ตรงนี้และเราก็จะได้รับเศษชิ้นส่วนของตัวละครที่เราเลือกมาด้วยนะครับอย่างเช่นตัวละครโซนิกที่ผมเลือกมานะฮะก็จะเป็นเศษสีส้มแล้วก็เศษสีม่วงตรงนี้นะครับผมแต่เศษสีส้มหรือว่าเศษสีเหลืองของเรานั้นก็จะได้รับแบบสุ่มนะครับผมบางวันก็จะได้2เศษบางวันก็จะได้3เศษนะครับโอเคและจำนวนการท้าสู้ของเรา3ครั้งตรงนี้ก็ครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยปกติแล้วผมก็จะฟาร์มถึง4ครั้งต่อวันในเลยครับผมเพราะว่ามันสามารถ drop เศษตรงนี้เป็นเศษสีเหลืองให้กับเราได้อีกด้วยนะทุกคนก็จะมีโอกาสนิดนึงนะและต่อมาก็จะเป็นในการฟาร์มเศษแบบอัตโนมัติตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ดีต่อเรามากๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมในการฟาร์มอัตโนมัติตรงนี้ของเราในวันนี้ต่อไปก็คือการฟาร์มเศษตรงนี้นะครับผมให้กับตัวละครของเราที่อยากทำให้ตัวละครตัวนั้นมีเลเวลแล้วก็มีกรอบสีส้มแบบนี้นะครับผมหรือว่ากรอบรุ้งนั่นเองนะฮะทุกคนผมก็จะท้าสู้แต่ละวันแบบนี้เลยนะครับทุกคนและต่อไปก็จะเป็นการฝึกฝนตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้รับแต้มตรงนี้ไปทำการอัพ limit level ให้กับตัวละครที่เราต้องการนะครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็ไปฝึกฝนตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับให้ครบถึง3ครั้งต่อวันก็พอแล้วนะฮะใครที่เป็นสายฟรีก็ทำตามได้เลยนะครับทุกคนและสิ่งต่อมาที่ผมทำนั่นก็คือการฟาร์มเศษตรงนี้นะครับผมในสายต่อสู้หรือว่าสายอะไรก็ได้ที่นะครับผมที่เพื่อนๆอยากทำการฟาร์มนะครับผมซึ่งเราก็สามารถฟาร์มแบบรวดเร็วแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งผมก็จะฟาร์มเป็นสายต่อสู้นั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะรอตัวละครซีรูเข้ามาในเดือนหน้านั่นเองนะครับทุกคนโอเคและต่อไปก็คือการท้าสู้ในด่านปกติธรรมดาตรงนี้นะครับโอเคเราก็กดแบบรวดเร็วแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนโอเคและตอนนี้ภารกิจของเรานั้นก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมกับตัวละครแบบนี้ต่อไปเราก็ไปลุยกับการอัพตัวละครตรงนี้นั่นเองนะครับและเมื่อเราอัพไปที่เรียบร้อยเราก็สามารถเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครตัวนั้นได้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะว่ามันเป็นแค่ภารกิจรายวันนั่นเองนะครับผมแต่มันก็จะมีผลกับเรามากๆเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เลเวลณปัจจุบันของเรานั้นขึ้นเร็วมากๆเลยนะฮะโอเคและต่อมาที่ผมทำนั้นก็คือการฟาร์มเศษทักษะตรงนี้นะครับทุกคนเพื่อนๆก็สามารถฟาร์มเศษทักษะตรงนี้ได้ถึง20 ครั้งต่อวันแบบ auto ได้เลยนะฮะซึ่งผมก็จะฟาร์มแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้ามีกระเป๋าม่วงพอผมก็จะไปฟาร์มต่อนะครับสิ่งต่อไปก็คือการฟาร์มตรงนี้นั่นเองแบบรวดเร็วถึง3ครั้งต่อวันแบบนี้เพื่อเราจะได้รับเศษอุปกรณ์เพื่อจะทำให้อุปกรณ์ของเรานั้นเป็นกรอบสีแดงนะครับทุกคนตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมที่จะมาทำ quest ตรงนี้นะครับและสิ่งต่อไปนั่นก็คือการฟาร์มท้าสู้พิเศษตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จำเป็นต่อตัวละครของเรามากเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวละครของเรานั้นมีพลังโจมตีมีค่า HP อะไรที่สูงมากเลยนะครับทุกคนก็มาฟาร์มเสร็จตรงนี้รอตัวละครที่เพื่อนๆชอบ แล้วก็ไปอัพตัวละครตัวนั้นได้เลยนะครับทุกคนโอเค เมื่อเราฟาร์มเสร็จทักษะตรงนี้ไปที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อไปที่เราต้องทำนั่นก็คือการอัพทักษะให้กับตัวละครที่เราต้องการได้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมและต่อมาก็คือการตีบวกอุปกรณ์ตรงนี้ หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย เราก็มารับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นของรางวัลที่เราสามารถได้รับต่อวันเลยนะฮะโอเค และสิ่งต่อไปที่เราลืมอีกหนึ่งสิ่งนั่นก็คือการไปทำภารกิจให้กับตัวละครไซตามะตัวนี้นั่นเองนะครับ
をやっているものだ。
ซึ่งในภารกิจตรงนี้เราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับผมแค่ไปกดรับภารกิจรายวัน แล้วก็มารับของรางวัลตรงนี้ ซึ่งในภารกิจตรงนี้เราก็จะได้รับเพชรถึง 30 เพชรเลยนะครับใครที่เป็นสายฟรีก็ไม่ควรที่จะพลาดเลยนะครับทุกคน และสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือสำรวจไซตามะในโหมดตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อนๆก็สามารถกด auto ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อตัวละครไซตามะตัวนี้ได้สำรวจเจอปีศาจมันก็จะมีการรับของรางวัลตรงนี้ แบบของรางวัลกากๆนะครับผมแต่มันก็ไม่กากสักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะได้รับเพชรได้ด้วยนะครับผมมีโอกาสได้รับเพชรนั่นเองนะฮะและหลังจากนั้นภารกิจรายวันของเรานั้นครบแล้วนะครับทุกคนก็มีแค่อีกแค่ภารกิจเดียวนั่นก็คือภารกิจกิวนั่นเองนะครับเราก็สามารถไปรับของรางวัลตรงนี้
ヒーローをやっているものだ。
ที่เราได้ทำการฟาร์มในครั้งแรกเลยนะครับทุกคนแล้วก็รับภารกิจตรงนี้สำเร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะและในการทำภารกิจของเรารายวันนั้นก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนใครที่เป็นสายฟรีอยากทำภารกิจตรงนี้ให้เก็บเพชรตรงนี้ได้เยอะๆก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับและสิ่งสุดท้ายเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมในการตัดต่อบิงโกตรงนี้นะครับผมเมื่อเราทำ quest รายวันเสร็จไปที่เรียบร้อยเราก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับและเมื่อเราครบถึง 25 ครั้งเราจะได้รับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนและภารกิจทั้งหมดนี้ที่เราทำในวันนี้แบบไม่กี่ชั่วโมงนั้น เราก็จะสามารถได้รับเพชรแบบโคตรเยอะมากๆเลยนะครับผมจากเพชร 9,100 กว่าเพชรนั้น ตอนนี้มีอยู่ 9,600 แล้วนะครับผมทุกคนใครที่เป็นสายฟรีอยากฟาร์มเพชรแบบเยอะๆก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคแล้วในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำ quest รายวันในฉบับของสายฟรีแบบ 100%ใครที่เป็นสายฟรีอยากทำตามผมก็สามารถทำตามได้เลยนะครับผมทุกคนใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เสียสละเอาเวลามาดูคลิปนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day บ๊ายบาย